อันนี้ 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 ตั้งสติ หน้าตรงตาทุกคนมองตรงนู้นไม่มีใครค้นอะไรอย่างอื่นแล้วนะ นะคะ เดี๋ยวครูให้เวลาจดตอนท้าย ตามองตรงนู้นอย่างเดียวนะคะ สิ่งที่เราต้องการที่จะพูดกันเนี่ย ก็จะเป็นตัวอย่างของการยุบมุม ทวนให้ก่อนเมื่อคราวที่แล้วเนาะ ถ้าเป็นยุบมุมบนแกนนอนที่เป็นมุมที่ไม่ว่าจะเป็นบวกเซตาหรือลบเซตาบนแกนนอนตรงนี้ เราจะได้เป็นฟังก์ชันเดิม โอเคไหมคะจำทันไหมนะคะ แล้วต่อมาถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นมุมในแกนตั้ง แกนตั้งแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นบวกเซตาหรือลบเซตาจะไปทางไหนก็ช่างตรงเนี้ยนะคะ เราจะได้เป็น co-function สิ่งที่เด็กต้องจำได้ co-function นะคะ อันนี้ sin เป็น co-function กับ cos นะคะ แล้วก็ tan เป็น co-function กับ cot แล้วก็ sec เป็น co-function กับอะไรลูก cosec ชื่อมันเต็มๆมันก็คือ cosec เนาะ co มาจาก co-function ของ sec อยู่ดีนะคะอ่ะทีนี้ทีนี้เด็กตั้งสตินะคะ ในวันพรุ่งนี้เราจะเนี่ยสอนเสร็จสี่ข้อแล้วให้เวลาทบทวน เสร็จแล้วพรุ่งนี้จะเป็นการสอบซ้อม quiz ซ้อมนะคำว่าซ้อม quiz ก็คือให้เด็กเนี่ยให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะทำคนเดียวแต่ทำคนเดียวนะ ไม่ปรึกษาใคร เปิดดูอะไรก็ได้ที่อยู่ในสมุด แล้วพยายามลองทำด้วยตัวเองประมาณนี้นะคะนะ ดังนั้นขอว่าพรุ่งนี้คือซ้อมเหมือนซ้อมสอบซ้อม quiz เบาๆหยอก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 เออ เอาหยอกแรงไปเหรอ เออ ก็คอยมาดู แต่ว่าเราจะลองดูก็ไม่ได้เอาคะแนน แต่อยากให้รู้ว่าเด็กอะติดตรงไหนทำตรงไหนไม่ได้ ซึ่งวันนี้พยายามดูตาม step ขั้นตอนก่อน ครูสั่งเลยนะ เวลาที่เราทำ quiz ขอร้องว่าเด็กจะต้องเขียนทุกอย่างตาม step ก่อน ครูจะให้หยุดเขียนทุกอย่างตาม step เมื่อเด็กทำคล่องเรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะอ่ะเริ่มต้น <coughs> เราบอกว่าสิ่งที่เด็กจะต้องรู้จากตรงนี้นะ เด็กจะต้องแอบทดด้วยตัวเองเนี่ยคำว่าแอบทดคือเด็กจะคิดตรงไหนก็ได้ได้หมดตรงนี้นะคะนะ เด็กมองนะคะหนึ่งสามสองศูนย์เนี่ย เด็กจะต้องมองว่าหนึ่งสามสองศูนย์มันเกิดจากเลขอะไรได้บ้าง ทีนี้บางทีครูก็ยังต้องทดเลย เพราะฉะนั้นเด็กก็ต้องทดทันไหมคะ แต่ถ้าเด็กไม่ทดแล้วเด็กจะมานั่งทางในแล้วมันเลขมันไม่ออกนะลูกนะคะ แต่ถ้าเกิดใครนั่งทางในแล้วเลขออกก็บอกครูด้วย เออ อีนี่ดูต่อ เราบอกว่าคราวที่แล้วถ้าเป็นวงกลมหนึ่งหน่วย เราให้มาวงกลมหนึ่งหน่วยแบบนี้ มุมที่เรารู้เนี่ยโอ้ยอะไรที่เรารู้มุมที่เรารู้มากสุดจำได้ใช่ไหมหนึ่งรอบคือสามร้อยหกสิบ สองรอบคือเจ็ดร้อยยี่สิบนี่มันก็ยังไม่ถึงเลยสามรอบคือหนึ่งสี่สี่ศูนย์โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดเลขสี่จุดหลักเด็กต้องทราบ ถามว่าเอ๊ะสี่สี่สี่ศูนย์เนี่ยมันห่างจากหนึ่งสามสองศูนย์เท่าไหร่อันนี้คือวิธีการคิดนะครูกำลังสอนวิธีการคิดอยู่เพราะฉะนั้นอย่าพลาดไปตรงไหนนะถ้าเด็กก้มพลาดไปตรงไหนเด็กจะพลาดตัวเลขและเด็กจะงงว่าเลขมันมาจากไหนนะคะพยายามอดทนครูดูตรงนี้ก่อนนะคะแล้วบอกว่าอยากรู้ว่ามันต่างกันเท่าไหร่เด็กตั้งลบเลยหนึ่งสี่สี่ศูนย์ลบกับหนึ่งสามสองศูนย์ อันนี้ลบกันได้ศูนย์ได้สองได้หนึ่งมันต่างกันอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีนี้ถ้าเกิดเด็กบางคนใจร้อนหรือลืมที่เราตกลงกันไว้เด็กลองมองนะสมมุติเด็กบอกเอ้ยครูงั้นหนูเอาเลยหนึ่งสี่สี่ศูนย์ลบกับหนึ่งร้อยยี่สิบหนูจะเขียนแบบนี้มันมีค่าเท่ากับหนึ่งสามสองศูนย์ใช่ไหมใช่ แต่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 เด็กอย่าลืมข้อตกลงเราบอกว่าเซต้าของเรานี้ต้องไม่เกินกี่องศาลูกเก้าสิบเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปลว่าเกินแล้วใช่ไหมเกินแล้ว ดังนั้นจุด อี หนึ่งสี่สี่ศูนย์เนี่ยใช้ไม่ได้งั้นเราเอามาลองจุดที่มันใกล้เคียงอีกนิดนึงเด็กมองนะ สี่สี่สี่ศูนย์ไม่ได้อ่ะลองจุดนี้ดู แล้วจุดนี้ครูหนูจะรู้ได้ยังไงเนี่ยจุดนี้มาตรงเนี้ยเรารู้ว่านี่คือหนึ่งสี่สี่ศูนย์แล้วเนี่ยคือกี่องศาลูกเก้าสิบองศาตามทันไหมคะดังนั้นเราก็เลยบอกว่าเอาลองตั้งลบดูหนึ่งสี่สี่ศูนย์ลบกับเก้าสิบองศาตามทันไหม อีนี่ลบกันได้เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งอันนี้คือตัดกันอันนี้เป็นเลขอะไรคะเลขห้าแล้วก็อันนี้เป็นสามนี่โดนยืมไปแล้วนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสามดังนั้นจุดตรงนี้เรารู้โดยปริยายว่ามันคือหนึ่งสามห้าศูนย์โอเคไหมคะถามว่าครูจำได้ไหมจำไม่ได้หรอกโทษเอา โอเคไหมหนึ่งสามห้าศูนย์ย้ำอีกครั้งมาจากตรงนี้หนึ่งสี่สี่ศูนย์ลบกับเก้าสิบองศาเราก็เลยได้จุดนี้ออกมาเอาใหม่นะ ปุ๊บเอ้ยเกิดไม่อยากได้จุดนี้อยากได้จุดนี้ขึ้นมาเด็กก็เอาหนึ่งสี่สี่ศูนย์ตั้งแล้วไปทำยังไงลูกลบกับเท่าไหร่คะสามร้อยหกเอ้ยขอโทษร้อยแปดสิบแบบนี้ถูกไหมลูก หรือหนูจะบอกเอ้ยเคลื่อนไปสองรอบก็สองร้อยเจ็ดเออเจ็ดร้อยยี่สิบแล้วบวกเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้เช่นเดียวกันตามทันไหมดังนั้นใครจะคิดจากบวกจากลบได้หมดถ้าเกิดเด็กดูวงกลมหนึ่งหน่วยคล่อง อ่ะทีนี้ เราบอกว่าถ้าเริ่มจากหนึ่งสามห้าศูนย์ตรงนี้นะคะหนึ่งสามห้าศูนย์ครูถามว่าหนึ่งสามห้าศูนย์นี่มันเกินใช่ไหม มันเกินใช่ไหมเราต้องการแค่หนึ่งสามสองศูนย์ใช่ไหมคะถ้าเกินมาเราก็ต้องทำยังไงออกไปลูกลบออกไปลบเท่าไหร่ล่ะ เออลบกับสามสิบองศาก็จะได้เป็นหนึ่งสามสองศูนย์เหมือนเดิมโอเคไหมคะ อ้าวทีนี้ทีนี้ เด็กดูนะคะ เราเริ่มมาเขียนเลย ขออนุญาตเคลื่อนอีนี่ไปอยู่ข้างๆตรงนี้แล้วกันเกะกะนะคะอ่ะตรงนี้นะครูเริ่มจากตรงนี้ครูคิดเลย tan ของตรงนี้ก็คือ tan ของหนึ่งสามสองศูนย์นะคะ จะมีค่าเท่ากับ tan แล้วก็ของวงเล็บตัวนี้นะหนึ่งสามห้าศูนย์ลบกับตัวนี้สามสิบองศา ครูย้ำนะคะว่าเด็กต้องใส่วงเล็บแบบนี้ เราจะได้รู้ว่าอ๋อก้อนนี้กับก้อนนี้มันคือก้อนเดียวกันทันไหมคะ ถ้าเด็กไม่ใส่วงเล็บเด็กผิดเลยนะคะหมายถึงวงเล็บก้อนใหญ่เนี่ยผิดเลยนะคะอ่ะดูต่อ อันนี้นะคะ จากแบบนี้ อันเนี้ยเราได้แล้วว่าอันเนี้ยมุมในแกนตั้งเห็นไหมลูกเนี่ยมันอยู่เนี้ยมุมในแกนตั้งแล้วนะ แล้วบอกว่าเฮ้ยบวกกับเซตาที่ไม่เกินเก้าสิบองศาตรงสเปคทุกอย่าง ถ้าตรงทุกอย่างแบบนี้แปลว่าเด็กพร้อมที่จะทำอะไรแล้วลูกยุบมุมได้แล้ว พอจะยุบมุมเด็กต้องไล่ step ในหัวก่อนว่าอ๋อจะยุบได้อ่าเด็กได้นะหนึ่งสามห้าศูนย์นะคะแล้วบอกว่าอันที่หนึ่งเราต้องมองก่อนว่ามุมในแกนอะไรเด็กมองนะอันนี้มุมในแกนอะไรนะตะกี้เนี่ย เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยเราเริ่มจากจุดนี้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจุดนี้อยู่บนแกนตั้งหรือแกนนอนลูกเออแกนตั้งเพราะฉะนั้นเราบอกว่าแกนตั้งแกนตั้งได้อะไรเด็กก็ต้องจำได้ว่ามันมีค่าเท่ากับ co-function ได้ co-function ออกมาใครตามไม่ทันมีไหมคะนะหนึ่งสามห้าศูนย์อยู่บนแกนตั้งนี่อยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้นะทีนี้อันที่สอง หนึ่งสามห้าศูนย์แล้วลบกับสามสิบไปอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา ไปนี่หรือนี่ซ้ายหรือขวา ลบนะบวกทวนลบตามเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในลบมันก็จะทิศทางแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่คือลบนะคะในทิศทางตามเข็มเนาะดังนั้นจากจุดนี้จะตามเข็มก็ต้องย้อนมาที่นี่ตามทันไหมลูกนะคะเราก็เลยบอกว่าอ๋อจากนี่มาตรงนี้นะอันนี้ก็จะมาอยู่นี้เรารู้ว่าอ๋ออยู่ quadrant ที่อะไหรเนี่ย quadrant ที่สามตามทันไหมคะอ่ะอันที่สองเราต้องรู้ quadrant ที่สาม x ติดลบ y ติดลบ ครูถามถ้า x ติดลบ y ติดลบดังนั้นค่า tan เป็นอะไร tan คืออะไรคะถามอีกแล้ว tan คือ sin หารด้วย cos เพราะฉะนั้น sin คือลบหารด้วยลบกลายเป็นบวกดังนั้น tan ที่อยู่ quadrant ที่สามมีค่าเป็นอะไรลูกเป็นบวกโอเคนะคะนะเราก็ได้สองขั้นตอนนี้แล้วเรามายุบมุมได้เลยทันทีอ่ะเวลาจะยุบอันแรก ข้อที่หนึ่งสีดำตัวนี้นะคะแกนตั้งได้เป็น co-function เพราะฉะนั้นเนี่ยใน co-function ของมันเนี่ยเราบอกว่าอะไรเป็น co-function กับ tan นะ พูดไปแล้วตะกี้คืออะไรนะ เออ tan เฉยๆ ชื่อเต็มๆคือ tangent ลูก co-function ของ tan ก็คือ cot เพราะ cot ชื่อเต็มๆของมันคือ cotangent โอเคนะคะ ดังนั้นจาก tan ก็เป็นอะไรเหมือนกันเนี่ย เป็น cot และ cot ของกี่องศาลูกสามสิบองศา ทีนี้อย่าลืมข้อที่สองบอกว่าพอ cot ตัวเนี้ย มุมมันอยู่ใน quadrant ที่สาม quadrant ที่สามค่า tan เป็นอะไรลูก เป็นบวก ดังนั้นข้อนี้เด็กก็ต้องใส่เครื่องหมายอะไรลงไปลูก เครื่องหมายบวกลงไป โอเคไหมคะ ทีนี้ทีนี้ ใครที่จำได้นะคะ เด็กก็สามารถที่จะต้องไปต่อได้ cot สามสิบเนาะ cot คือ cos สามสิบนะคะ cot สามสิบนะ ก็คือ cos สามสิบหารด้วย sin สามสิบเพราะว่า cot คือ cos หารด้วยอะไรลูก หารด้วย sin โอเคไหมคะ ตามนี้นะ ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้เราเลยบอกว่าอ้าวมองย้อนกลับไป สามสิบอยู่ไหนสามสิบอยู่นี่ cot คือ cos cos คือ square root สามส่วนสองหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เพราะฉะนั้นอีนี่ตัดกันคำตอบของตรงนี้คือเท่าไหร่ลูก square root สามดังนั้นข้อนี้เด็กก็เลือกที่จะเอาไปตอบได้เลยว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก square root สามตามนี้เห็นไหมคะ เด็กสังเกตว่าในทุกๆอันที่เราพยายามทำอะขั้นตอนครูไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ ขั้นตอนครูเหมือนเดิมเป๊ะ แต่ครูเปลี่ยนอะไรลูก เปลี่ยนมุม เปลี่ยนฟังก์ชันตามทันไหมคะ โอเคไหมนะคะ เรามีให้สี่ตัวอย่างวันนี้อดทนนะ แล้วค่อยๆตั้งใจค่อยๆดูอีกทีหนึ่งอ้าวข้อที่สองอ้าว ข้อสองมาไม่เหมือนเดิมแล้วนะ สัปดาห์ที่แล้วก็อธิบายไปมุมที่เป็นบวกอย่างเดียวเลย ไม่เคยพูดถึงมุมลบเลย แต่ถามว่ามุมลบยากไหม ไม่ยากถ้าเด็กจำได้ โอเคไหมคะ นะ อ้าว เด็กมอง เด็กจำอันนี้ได้ไหมจำอันนี้ได้ไหม ที่บอกว่าอันนี้คะไซน์ลบเซตามีค่าเท่ากับอะไรลูกไซน์ลบเซตาจำได้ใช่ไหมไซน์ quadrant ที่สี่เครื่องหมายเป็นอะไรลูกไซน์ quadrant ที่สี่ quadrant สี่อ่าไซน์ quadrant สี่เครื่องหมายติดลบ เพราะฉะนั้นไซน์ลบเซตามีค่าเท่ากับลบของไซน์เซตาถ้าใครจะไม่จำจาก quadrant เด็กต้องจำอีนี้ได้เพราะพูดหลายรอบอยู่เนาะอันนี้นะนะคะกับอีกอันนึงเราก็รู้ตรงนี้ cos ของลบเซตามีค่าเท่ากับอะไรลูก cos เซตาเพราะ cos เซตาที่อยู่ใน quadrant ที่สี่มีค่าติดเออเป็นบวกโอเคไหมลูกไม่ติดลบ quadrant ที่สี่เนาะ cos อยู่ทางขวามือตามทันไหมคะสุดท้ายแล้วของค่า tan ไอ้ tan ลบเซตาก็จะมีค่าเท่ากับตัวนี้นะลบ tan เซตาดังนั้นถ้าเราเจอไอ้มุมที่ติดลบเราเปลี่ยนมุมติดลบให้เป็นบวกได้โดยใช้สูตรตะกี้โอเคไหมลูกอ่ะ งั้นเขียนแอบเขียนสูตรให้แล้วกัน อันนี้นะคะ cos ของลบเซตานี่นะ cos ของลบเซตามีค่าเท่ากับตัวนี้นะลูก ก็คือ cos เซตาตามนี้ โอเคนะคะ นะอ้าว มาต่อนะคะ ดังนั้น ดังนั้น ดังนั้นเราก็เลยได้ว่า ดังนั้นนะ cos ของลบ หนึ่งสามแปดศูนย์จะมีค่าเท่ากับตัวนี้เลย cos ของหนึ่งสามแปดศูนย์เลยทันที โอเคไหม มาจากอีสูตรข้างบนอีสีแดงๆตรงนี้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามเจอมุมลบ ให้ใช้อีสามตัวตะเกีย cos ลบเซตามีค่าเท่ากับ cos เซตาไซน์ลบเซตามีค่าเท่ากับลบไซน์เซตา tan ลบเซตามีค่าเท่ากับลบ tan เซตาเด็กต้องรู้ตรงนี้ โอเคนะ อ่ะ ไปต่อ แปลว่าตรงนี้เราก็จะได้ว่าอ้าวดูนะ cos ของตัวนี้หนึ่งสามแปดศูนย์เด็กลูกเมื่อกี้เราทำมาแล้วเนาะหนึ่งสามแปดศูนย์แยกออกเป็นอะไร เรารู้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยหนึ่งสามห้าศูนย์เรารู้อีนี่แล้วถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งสามห้าศูนย์อยากได้หนึ่งสามแปดศูนย์ทำยังไงจ๊ะ เอาไปบวกอีกเท่าไหร่ หนึ่งสามห้าศูนย์บวกอีกเท่าไหร่เหลือได้เป็นหนึ่งสามแปดศูนย์ เออบวกสามสิบเพราะฉะนั้นอันนี้เด็กก็เขียนได้เลยลูกหนึ่งสามห้าศูนย์บวกกับอีกเท่าไหร่ลูกสามสิบองศาได้เป็นหนึ่งสามแปดศูนย์ทันทีโอเคไหมคะนะพอได้เป็นแบบนี้ปุ๊บเราบอกอ้าวเราจะทำยังไงต่อ อีนี่จุดบนแกนตั้งเรียบร้อยแล้วแล้วไอเนี้ยเซตาก็คือไม่เกินเก้าสิบองศาเรียบร้อยแล้วโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เราพร้อมที่จะยุบมุมแล้วเด็กวาดรูปมาใหม่อ่ะเวลาเด็กจะวาดรูปเด็กมองนะคะหนึ่งสามห้าศูนย์อยู่ที่นี่อันนี้นะหนึ่งสามห้าศูนย์แล้วบวกเซตาไปซ้ายหรือขวาอ่าไปทางขวาเพราะฉะนั้นถ้าบวกเซตาไปทางขวามือตรงนี้อีกสามสิบองศาแปลว่าคำตอบนี้อยู่ใน quadrant ที่ไหนเนี่ย quadrant ที่สี่อ้าวมาไล่ step เขียนอันที่หนึ่งอันที่หนึ่งได้แกนอะไรเนี่ยอยู่บนแกนอะไรเนี่ยหนึ่งสามห้าศูนย์เอออันนี้เขียนเลยค่ะแกนตั้งได้เป็นอะไรเหมือนเดิมลูก co-function เหมือนเดิมนะคะทุกคนต้องมีรูปนะเวลาทดมานะแล้วส่วนอันที่สองนะคะก็คือเครื่องหมายถูกไหมอยู่ใน quadrant ที่สี่ x เป็น quadrant ที่สี่ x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  เป็นบวก y ติดลบโอเคไหมลูกตามทันไหมคะดังนั้นถ้า x เป็นบวก y เป็นลบดังนั้น cos เป็นอะไรเนี่ยลูก cos cos คือตัวหน้าหรือตัวหลังเออตัวหน้าเพราะฉะนั้น cos ก็เป็นบวกนะคะตามนี้นะอ้าวเริ่มมายุบมุมละ ได้ co-function งั้นกลับมาอีกแล้ว co-function ของ cos คืออะไรอ่ะ คือไซน์ดีมาก อีนี่ก็คือไซน์ของกี่องศาลูกสามสิบองศา อยู่ใน quadrant ที่สี่ cos เป็นบวกเด็กก็ใส่เครื่องหมายมาให้ด้วยโอเคไหมคะนะทีนี้พอไปต่อไซน์สามสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยไซน์สามสิบอยู่นี่คือเจ็ดหนึ่งส่วนสองโอเคไหมลูกเพราะฉะนั้นเด็กก็ตอบข้อนี้ไปเลยว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกเศษหนึ่งส่วนสองจบแล้วโอเคไหมลูก อดทนนะแข็งใจนะเหลือสองข้อนะคะวันนี้ดูจะร้อนๆดูเหนื่อยๆเพลียๆอยู่เนาะนะคะไม่เป็นไรอดทนอดทนหายใจเข้าลึกๆเออ <laughs> อ้าวข้อสามข้อสามข้อสาม อันที่มันเป็นเรเดียนมันง่ายกว่าเพราะว่าเราทุกทุกคนท่องสูตรคูณได้อยู่แล้วนะคะเอาที่มันใกล้เคียงแล้วต่างกันแต้มเดียวอะนะคะอ้าวเด็กมอง สามสิบเอ็ดพายส่วนหกเด็กแยกออกเป็นอะไรอะ หกอะไรใกล้เคียงสามสิบเอ็ดที่สุดอืมหกห้าสามสิบก็เป็นสามสิบพายส่วนด้วยหกและบวกขาดหรือเกินเนี่ย ขาดหรือเกินเราอยากได้สามสิบเอ็ดอ่าขาดเพราะฉะนั้นก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งพายส่วนหกจบแล้วเห็นไหมคะเสร็จแล้วอ่ะเด็กก็นำหยิบมาเขียนได้เลยตรงนี้นะคะ เศษของตรงนี้สามสิบเอ็ดพายส่วนหกจะมีค่าเท่ากับอันนี้นะคะเศษของก้อนนี้เลยใส่วงเล็บด้วยสามสิบพายส่วนหกบวกกับตรงนี้ก็คือเป็นพายส่วนหกโอเคไหมคะนะพอเป็นแบบนี้เด็กฟังนะถ้าเป็นในเรื่องของเรเดียนน่ะเด็กกรุณาตัดก่อนไม่อย่างนั้นเด็กก็จะงงว่าสามสิบพายส่วนหกมันอยู่ตรงไหนนะคะตัดได้ตัดก่อนนะอีนี่ตัดกันหกหนึ่งหกหกห้าสามสิบแสดงว่าตรงนี้เหลืออะไรคะเหลือห้าพายนะคะอันนี้คือเศษของตรงนี้นะห้าพายบวกกับพายส่วนหกซึ่งตรงนี้เด็กจะเห็นได้ว่าเด็กจะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันอยู่ในสี่จุดหลักของเราแล้วย้ำนะตัวหน้าต้องเป็นสี่จุดหลักของเราอีตัวหลังจะต้องไม่เกินเก้าสิบองศาครูบอกใบ้ไว้ให้เลยว่าณวันนี้จุดนี้ที่เราทำเรื่องนี้ไม่มีทางที่ตัวเลขข้างหลังหนูจะเป็นตัวที่หนูไม่รู้จัก ถ้าเป็นขององศามันก็จะต้องเป็นเลขสามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ แต่ถ้าเป็นตัวของพายเรเดียนเด็กก็จะต้องเป็นพายส่วนสามพายส่วนสี่พายส่วนหกไม่เกินนี้เด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดนี้เด็กจะต้องไปใช้วิธีอื่นในการหาโอเคไหมคะแปลว่าเลขที่ครูให้มาลงตัวแน่นอนถ้าเกิดต้องการให้หาวิธีนี้นะคะโอเคนะอ้าว มาดูตรงนี้ พอพร้อมที่จะยุบมุมเด็กวาดรูปออกมาก่อนอ่ะครูถามว่าห้าพายอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาลูก อ่ะห้าพายอยู่ซ้ายอันนี้นะคือห้าพายห้าพายอยู่นี้ครูถามห้าพายบวกพายส่วนหกขึ้นข้างบนหรือลงล่าง เนี่ยไปนี่หรือไปนี่ บวกทวนลบตามเพราะฉะนั้นต้องทวนเข็มลงข้างล่างดังนั้นอันนี้ก็จะลงมาข้างล่างตรงนี้เนาะมาเป็นพายส่วนหกตรงนี้นะเราเขียนอันที่หนึ่งเลยอันนี้นี่แกนอะไรเนี่ยข้อนี้เนี่ย นี่ใช่แบบนี้คือแกนนอนอุ้ย แกนนอนนะคะแกนนอนได้อะไรลูก ได้อะไรแกนนอนจำได้ไหม f เดิมหรือว่าฟังก์ชันเดิมนั่นเองโอเคปะเสร็จแล้วเราบอกว่าอันที่สองก็คือเครื่องหมายอยู่ใน quadrant อะไรเนี่ยลูก quadrant ที่สาม x ติดลบ y ติดลบถ้า x ลบ y ลบ sec จะเครื่องหมายอะไรอ่ะ sec เป็นส่วนกลับของ sin cos tan cosec sec cot เพราะฉะนั้น sec เป็นเครื่องหมายเออเป็นส่วนกลับของ cos ถ้า sec เป็นส่วนกลับของ cos แปลว่า sec กับ cos เครื่องหมายเป็นยังไงกันลูกเครื่องหมายเหมือนกันโอเคไหมคะตามในทันนะดังนั้น sec ก็จะมีเครื่องหมายเป็นอะไรลูกติดลบอ่ะเราหยิบไปใส่เราหยิบไปใส่ดูนะคะจาก sec ก็เป็น sec เหมือนเดิมเพราะเป็นฟังก์ชันเดิมก็เป็น sec ของพายส่วนหกแล้วใส่เครื่องหมายติดอะไรลงไปลูกติดลบลงไปอ้าว sec พายส่วนหกเพิ่งพูดไปหยกๆเนาะมันคือลบของหนึ่งส่วนด้วย cos กับพายส่วนหกอ้าวเด็กมองนะ cos พายส่วนหกพายส่วนหกอยู่ตรงนี้ cos คือ root สามส่วนสอง sec คืออะไรลูกสองส่วนด้วย square root สามโอเคไหมคะตามทันไหมกลับเศษเป็นส่วนเฉยๆกลับนะส่วนกลับของมันดังนั้นอันนี้คำตอบก็จะเป็นลบ สองส่วนด้วย square root สามเด็กฟังนะคะถ้าในการทำ quiz เด็กตอบให้ครูแค่นี้ครูโอเคได้เต็มแล้ว แต่ถ้าเป็นในข้อสอบใหญ่ๆเด็กจะต้องทำเพิ่มเติมอีกโอเคไหมลูกเด็กจะต้องไม่จบแค่นี้โอเคนะคะก็คือเราให้ตัวส่วนไม่ติดรากย้ำเลยนะส่วนห้ามติดรากไม่ติดรากดังนั้นส่วนเป็นรากที่สามทำยังไงดีอะ คูณด้วยอะไรทั้งเศษและส่วนลูกเออคูณ root สามนะคะก็คูณ root สามทั้งเศษและส่วนตรงนี้เด็กได้อะไรออกมาได้เป็นลบสอง square root สามแล้วส่วนด้วยอะไรลูกส่วนด้วยสามดังนั้นขอว่าเวลาถ้าเป็นของครูจบแค่นี้พอจบไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสการรากห้ามติดเอ่อส่วนห้ามติดรากอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ซีเรียสแต่ถ้าเกิดเป็นในข้อสอบใหญ่ๆมันเป็นสิ่งที่หนูต้องคิดได้นะคะโอเคเนาะนะคะอ้าวอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายแข็งใจอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวลูก นะคะอ้าวเด็กมองเจอมุมลบอีกแล้ว เด็กตั้งสติกับข้อนี้ดีๆนะเด็กนั่งตัวตรงนะคะแป๊บเดียวข้อนี้ก็จบแล้วจบแล้วถึงครูให้พักเบรกละอ่ะ เด็กมองนะคะ เหมือนตรงเนี้ยคือไซน์และลบของเซตาเห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่าสิ่งที่เราต้องรู้อ่ะคือไซน์นี่นะลบเซตามีค่าเท่ากับอะไรลูกตรงนี้ก็คือลบไซน์เซตาโอเคไหมคะนะต้องจำตรงนี้ให้ได้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเจอมุมลบต้องจำตรงนี้ให้ได้ นะคะอ้าวมาต่อ ดังนั้นเราก็เลยได้ออกมานะอันนี้ก็คือไซน์ของลบห้าร้อยพายส่วนสาม จะมีค่าเท่ากับลบไซน์ของตรงนี้นะคะห้าร้อยพายส่วนสามโอเคไหมคะตามนี้นะไซน์ลบเซตามีค่าเท่ากับลบไซน์เซตานะ ดังนั้นเราก็เลยจะได้ว่าเด็กดูนะคะ ลบของไซน์เซตาก็คือลบไซน์ของห้าร้อยพายส่วนด้วยสามตรงนี้นะจะมีค่าเท่ากับ ระหว่างทางย้ำนะอย่าทำเครื่องหมายลบหาย เด็กหลายคนปุ๊บอ้าวมีลบอยู่ๆทำไปทำมาเพลินจ้าลบอีนี่หายไปไหนก็ไม่รู้เมื่อไหร่ไม่รู้เพราะฉะนั้นเขียนติดไว้ ถ้ากลัวงงเขียนแบบนี้นะ เครื่องหมายลบแล้วก็ใส่วงเล็บไปให้น้องเลยเนาะอ่ะไซน์ข้างในแยกออกเป็นอะไรบ้างเนี่ยอันนี้เราแยกออกแค่นี้ลบก็คืออยู่ข้างนอกเห็นไหมคะนะไซน์ห้าร้อยพายส่วนสามเด็กควรจะแยกออกเป็นอะไรเด็กทดสิถ้านึกไม่ออกเอาห้าร้อยหารด้วยอะไรลูกหารด้วยสามเอาสามหนึ่งสามสองศูนย์สามหกสิบแปด เอ่อสองศูนย์สามหกสิบแปดประมาณร้อยหกสิบหกแต่ถ้าร้อยหกสิบหกเนี่ยมันยังไม่ถึงถูกไหมงั้นลองเอาร้อยหกสิบเจ็ดคูณกับสามเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสองหกสามสิบแปดสิบแปดยี่สิบใส่ศูนย์ทดสองเพราะฉะนั้นสามหนึ่งสามก็ได้เป็นห้าร้อยเอ็ดโอเคไหมลูกแปลว่าที่ใกล้เคียงที่สุดเนาะนะคะแล้วบอกว่าอ๋องั้นเขียนอย่างนี้เลยห้าร้อยโอ้ย ห้าร้อยเอ็ดพายแล้วส่วนด้วยสามแบบนี้มากเกินเกินไปหรือน้อยลงลูก เกินไปหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ลบออกพายส่วนเท่าไหร่คะพายส่วนสามนะคะตามนี้นะขอขยับแป๊บนึงที่ไม่บอกแล้ว แข็งใจแข็งใจอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะคะอ่ะขยับตรงนี้มาเด็กมองตรงนี้นะคะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บขอขยายตรงนี้นะลบก็ยังคงอยู่ลบเหมือนเดิมข้างในวงเล็บเนี้ยอันเนี้ยก็คือไซน์ของกี่องศาเด็กตัดหน่อยเนาะตะกี้เราตัดได้แล้วร้อยหกสิบเจ็ดพายใช่ไหมเราตัดนะดังนั้นอันนี้ก็ได้เป็นหนึ่งหกเจ็ดพายส่วนด้วยอะไรลูกส่วนด้วยสามลบกับตัวนี้ก็คือพายส่วนสามตามนี้นะคะเราก็ได้ตรงนี้ออกมา โอ้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดพายไม่มีส่วนสามแล้วสิลูกเราตัดแล้วถูกไหมขอโทษที sorry อ่ะตรงนี้นะคะ เออถึงว่าเด็กทำหน้างง ตรงนี้นะนี่นะคะเราตัดออกมาแล้วถ้าใครตามไม่ทันเนี่ยอันนี้ตัดสามหนึ่งสามอันนี้ได้หนึ่งหกเจ็ดโอเคไหมลูกตามนี้นะพอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บอ้าวเรามามองก่อน เฮ้ยอันเนี้ยเป็นมุมในแกนนอนแล้วเรารู้แล้วร้อยหกสิบเจ็ดพายจริงปะแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวเซตาที่มันไม่เกินเก้าสิบองศาตามเงื่อนไขแล้วแปลว่าพร้อมที่จะยุบมุมได้แล้วนะคะอ้าวใส่มาตรงนี้นะคะ อ่ะถามว่าร้อยหกสิบเจ็ดพายอยู่ซ้ายหรือขวา เอออยู่ทางซ้ายเนาะเป็นพายคี่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือหนึ่งหกเจ็ดพาย แล้วมันลบกับพายส่วนสามครูถามว่าลบพายส่วนสามขึ้นบนหรือลงล่าง อืมขึ้นบนไปตรงนี้นะคะ ลบพายส่วนสามดังนั้นแสดงว่าอยู่ใน quadrant ที่เท่าไหร่ลูก quadrant ที่สองอ่ะเขียนก่อนอันที่หนึ่งคือแกนแกนอะไรเนี่ยในที่นี้ เออนี่ไงอยู่แกนนอน แกนนอนได้เป็น ทำไมเขียนไม่สวย แกนนอนได้เป็น f เดิมหรือว่าเป็นฟังก์ชันเดิมนั่นแหละนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งอันที่สองอยู่ใน quadrant ที่สอง x เป็นลบ y เป็นบวก โอเคไหมคะนะแสดงว่าดังนั้นค่าไซน์ที่อยู่ในตรงนี้ก็คือไซน์เซตาเป็นอะไรเนี่ยลูก เออเป็นบวก เออข้อนี้ก็โชคดีไปอ่ะเด็กตั้งใจนะคะ จะยุบแล้วนะ จากไซน์ก็เป็นไซน์เฉยๆ ลบของมันอยู่ข้างนอก อันนี้ก็จะเป็นไซน์ของพายส่วนสามและอย่าลืมว่าอันเนี้ยมันก็ต้องเป็นอะไรด้วยลูกเนี่ยไซน์เป็นบวกก็ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป หลายคนนะบอกเฮ้ยครูมันได้เป็นบวก ปรากฏลบนี่หายไปเฉยเลยไม่ใช่นะ บวกเนี้ยมันคือบวกของในวงเล็บที่เราทำมาตามทันในลูกนะคะ ดังนั้นเราบอกว่าลบเจอบวกมีค่าเป็นอะไรลูก มีค่าติดลบดังนั้น อันนี้ก็คือลบไซน์ของพายส่วนสามเด็กจำได้ไหมไซน์พายส่วนสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก พายส่วนสามลองนึกออก เออไซน์พายส่วนสามคือ square root สามส่วนสองดังนั้นคำตอบของอันนี้ก็คือจะกลายเป็นลบ square root สามส่วนสองโอเคไหมคะ เด็กสังเกตว่ารอบเนี้ย รอบที่จะสอบที่จะซ้อมพรุ่งนี้นะ ขอทำแบบเต็มขั้นตอนทุกอย่างก่อน อนุญาตให้เปิดได้ทุกอย่างเลยไม่ต้องเครียดนะคะ เปิดสมุดเปิดสไลด์เดี๋ยวจะส่งสไลด์นี้ให้ โอเคไหมนะคะ ดูทุกอย่างวงกลมหนึ่งหน่วยดูได้หมดเลย แต่ตอนนี้ห้องมีปัญหา คือเด็กไม่ได้ทำโน้ตเอาไว้ รูปหายแล้ว ถ้าเด็กไม่ทำโน้ตรูปหายนะลูกนะ เพราะฉะนั้นทำไว้เถอะเชื่อคุณครู ใครขอเวลาเสียสละสักนิดหนึ่งกดคิดค้างแล้วทำโน้ต เด็กคุณครูส่งให้แล้วเด็กไม่ใช่ว่าเด็กจะให้ครูทำโน้ตให้นะลูกนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวอะไรหายคราวนี้ยังส่งให้ก่อนให้โอกาสเนาะเพราะห้องอื่นก็ส่งให้อยู่ แต่ถ้าเกิดหลังจากนี้หายแล้วไม่ส่งให้แล้วนะหยิ่งแล้วนะ ถ้ามาขอแบบไม่รู้ ขอห้องอื่นไปอย่างนี้นะไล่แล้วนะ เออเอางั้นวันนี้พอแค่นี้ลูกพักผ่อน